ตอนนี้ก็มา เตรียมตัวออกกำลังกายนะครับอ่าแนะนำสมาชิกหน่อยเฮ้ๆหน่อยจ้าเฮ้ๆหน่อย
ชื่อใบเตย
อ่าเฮ้ๆหน่อยจ้า
สี แดงแดงคือ
ถือหน่อยถือหน่อยนี่คือ คู่แข่งคนสำคัญนะครับวันนี้อ่าแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมธนพัฒน์เองนะครับโอ้ย
เออ
เป็นว่า
เออ เออแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยนี่แหละครับ
เลิกไหนเลย มาวันนี้ มาเล่นกันเลยดีกว่า เลย จับจับกล้องมาคอยถ่าย
อ่าคู่แรกคู่แรกอ่าคู่แรกคู่แรก
ไม่ไม่
อ่าคู่แรกคู่แรกนะครับ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวไม่ที
เอาไงมันไปเตยไม่ตีอ่ะงั้นจับกล้องก็ได้อ่ะ
มือถือกล้อง
ถือกล้องนี่นี่ถือกล้องถือกล้องหน่อย
อ่ะ
ดีๆอย่าให้อย่าให้ขยับเยอะนะลูก อ่าตอนนี้
ฟังดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องก็ได้นะ
เซนเซนตรงนี้
ไหน
เอาเดี๋ยวจะเอากัน
มาดูกล้องแต่ผมได้
นี่นี่ตรงเซนตรงนี้เซนตรงนี้ไปเตยมาถ่ายตรงนี้
เอาแค่
มาครับ เอาไปเตยอาร์ตยังเลย อ่ามาเปิดก่อนแล้วเสิร์ฟ
โอ้โหลูกแรกนะครับโอ้โหเป็นพลาดเลยครับ
เดี๋ยวพี่พางเทคนี้ไม่ได้ตีมา นั่นน่ะนั่นน่ะว้ายได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งหนึ่งต่างหาก
ดูลีลาที่ถูกต้องนะครับลีลาที่ถูกต้องนะครับ วดอ่ะ โอ้
ครับผมเดี๋ยวรอ รอก่อนลงมา เจ๊แบบ ตายหมอครับเจ็บครับผมไม่ต้องครับ
ไปไกลๆเดี๋ยวไป
ลมมันมา อู้จะตีได้ไงว่ามันไม่มา ลมมาตียังไงก็ไม่ได้เชื่อ มาเดี๋ยวเสิร์ฟ แล้วรอลมไปก่อนนะ ว้ายไม่ได้ครับผมสองครับ ผมสองครับจำไว้นะผมสอง
เห็นครับไหมน่ะ เห็นไหม
ครับผมปีน
เห็นไหม ใครว่าเองก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกโว้ย
เอาเอาเอาไปดิไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้ มาครับผมห้าแล้วครับผมแล้วผมแล้ว ที่ว่าลูกเมื่อกี้หล่นไปห้า
โอ้โหเจ๊ทำอะไร
อ่ะ ปั๊บ ไม่ได้ครับ เสียเสียเสียดอกนี้เสีย เสียหายเสียหาย What the fuck เจ็ดแล้ว แปดแล้ว
เป็นไงวะ
ก็มันออก
โอ้เดี๋ยวนะวันนี้ โอ้ย
โอ้โห ว้าวว้าวว้าว ดีเซ่จ้า อ่อนให้นะ อ่อนให้นะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เก้าเอ้ย ศูนย์ศูนย์นะ
อ่า
ลงจะลง
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ใช่ไหม
อ้ายนั่งข้างเลย
สองศูนย์ครับ
ศูนย์
สองศูนย์ครับสองศูนย์ครับสองศูนย์นะครับ
ไม่เขียวดับไปแค่สองก็ศูนย์
สองศูนย์นะคะ
หนึ่งศูนย์ครับไปหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่งสองนะคะ นี่นะคะได้สอง
อ่า
อันนู้นนะคะได้หนึ่งอัน
สามหนึ่ง
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งตัดสองทหารสิครับ
นี้นะคะได้สามอันนี้นะคะได้หนึ่งค่ะ
สามหนึ่งสาม
สี่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สอง
สองสี่
สองสี่
เหลือสองคะแนนตามให้ติด มิด
ว้าสามสี่
ยอด
ห้าสี่
ห้าสามห้าสาม
ห้าสาม
อ่ะสามนะโอ้สี่แล้วจ้านี่เห็นไหมสี่
หนึ่ง อ้าว
ว้าย
สามสี่
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุย
จอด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 
สี่
กัน
เก้า
ไว้
โอ้เมื่อกี้ลง
ห้าสี่
เนี่ย
ที่สี่ตีนะเขา
ห้าสามห้าสาม
จะมา
นะ
ห้าสามแล้วห้าสาม
เสียเวลา
ห้าสี่เลย
ห้าสี่ห้าสี่ห้า
โอ้ยเอ้ยบัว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 
ห้าห้า เอาละละนำหนึ่งแต้ม
พ่อขยับมาอีกไม่เห็นนะ
ห้า หก
พี่เจอขยับมาอีกไม่เห็น
หกห้า
ออกแล้วลง ได้เอาจริง เอาดูละ
หกหกห้าเนี่ย
เราจะ ถอดอันนี้ออกมาจะเสียออก
หกห้า
เออ
โอ้ไม่ขนาด ถอดยาก
ไม่ออก
โอ้ลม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 
ตีออกเอง เฮ้ยหกหกไอ้เจ็ดไอ้หกหก หกต่ออะไรนะ จำได้แสงอะไรก็ได้